สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และชาวศรีสะเกษชื่นชมคุณชไมมาศซึ่งเป็นคนศรีสะเกษได้รับรางวัลนักธุรกิจสตรีตัวอย่างระดับประเทศค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าในวงสภากาแฟจังหวัดศรีสะเกษต่างโจษจันกล่าวขานถึงนางชไมมาศชาติเมธากุลว่าเป็นคนศรีสะเกษที่เก่งมากความสามารถคว้ารางวัลนักธุรกิจสตรีตัวอย่างระดับประเทศทำให้ผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์สอบถามนางชไมมาศชาติเมธากุลว่าข้อเท็จจริงเป็นประการใดซึ่งได้รับคำตอบว่าเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือสสทวท จัดพิธีประกาศเกียรติคุณรางวัลสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมแกรนด์ไฮเอทเอราวัณกรุงเทพมีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่องเชิดชูสตรีนักธุรกิจและนักวิชาชีพที่ประสบความสำเร็จให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่รุ่นต่อไป โดยคัดเลือกสตรีไทยผู้ประกอบธุรกิจและสตรีไทยที่ประกอบวิชาชีพที่มีประวัติด้านธุรกิจหรือวิชาชีพที่ประสบความสำเร็จและมีการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรมเหมาะสมที่จะเป็นแบบฉบับและตัวอย่างให้แก่บุคคลทั่วไป ซึ่งในจำนวนผู้ที่ได้รับรางวัลนักธุรกิจสตรีตัวอย่างระดับประเทศภาคกลางได้แก่นางชไมมาศชาติเมธากุลประธานบริหารบริษัทสุขภัณฑ์คริสติน่าประเทศไทยจำกัด ดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษกล่าวว่าชาวศรีสะเกษดีใจมากที่นางชไมมาศลูกหลานของคนศรีสะเกษได้รางวัลอันทรงเกียรตินี้เหมาะสมที่สุดน่าจะได้รับมานานแล้วเพราะนางชไมมาศเป็นผู้ที่คนชาวศรีสะเกษมองเธอว่าเป็นนางฟ้าเป็นแม่พระของประชาชนทุกวงการตั้งแต่โรงเรียนวัดเธอชอบปิดทองหลังพระชอบทำบุญและเป็นผู้ให้ตลอดมาโดยไม่เคยหวังผลตอบแทนตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ นางชไมมาศชาติเมธากุล มอบเงินสมทบทุนมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ในโครงการก้าวผ่านโควิดไปด้วยกันจำนวน สามแสน บาท และยังเป็นตัวแทนนักศึกษาสื่อสุขภาพรุ่นที่หนึ่ง มอบเสื้อกาวสำหรับใช้ในการแพทย์จำนวน หนึ่งพัน ตัว และร่วมเป็นศูนย์กลางบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยโควิดด้วยการบริจาคโลงศพและน้ำมันสำหรับเตาเผาให้กับวัดที่ต้องการใช้เพื่อเผาศพผู้ที่เสียชีวิตจากโรคโควิดทั่วประเทศ เตรียมรถบริการผู้ป่วยที่ต้องการไปรักษาตัวที่ภูมิลำเนาเดิมโดยไม่มีค่าใช้จ่ายช่วยแบ่งเบาความทุกข์ร้อนของประชาชนและเป็นกำลังใจกันในสภาวะที่ยากลำบาก นางชไมมาศชาติเมธากุลกล่าวค่ะว่าตนรู้สึกภูมิใจที่สุดกับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ปิดทองหลังพระมา สามสิบห้า ปี วันนี้มีผู้ใหญ่เห็นจึงเป็นที่มาของรางวัลนักธุรกิจสตรีตัวอย่างระดับประเทศภาคกลางกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆความเมตตาและทุกๆความปรารถนาดีรู้สึกอบอุ่นและซาบซึ้งยิ่งค่ะ